สวัสดีค่ะ วันนี้ครู Sunisa Yimnoi นะคะ ก็จะมาสอนเราเรื่องการพูดเชิงวิชาการนะคะ แล้วก็การพูดเชิงสร้างสรรค์ เริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา รูปแบบการพูดเชิงวิชาการมีทั้งหมด 4 รูปแบบด้วยกันค่ะ แล้วก็มีลักษณะแตกต่างกันดังนี้ 1. การประชุม เป็นการมารวมตัวกันเพื่อวัตถุประสงค์ใดวัตถุประสงค์หนึ่งนะคะ มีรูปแบบการประชุมชัดเจน มีประธาน มีเลขา มีผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ เราก็จะมีการจดบันทึกการประชุมด้วย และก็จะพูดการประชุมเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนตามวาระการประชุมนะคะ วาระการประชุมเนี่ยก็คือ เรื่องที่จะพูดเป็นลำดับนะคะ อาจจะมี 1 ถึง 4 หรือ 5 วาระก็ได้ในแต่ละการประชุมนะคะ 2 นะคะการสัมมนา การสัมมนาเนี่ยก็เป็นการประชุมแบบหนึ่งเพียงแต่ว่าในการสัมมนาเนี่ยเราจะมีผู้ให้ข้อมูลก็คือวิทยากรผู้ที่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆนะคะ เพื่อมาคลายข้อสงสัยนะคะ มักจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันนะคะได้อย่างเช่น เป็นการสัมมนาเรื่องการสอนวิชาภาษาไทย คนที่มาเป็นวิทยากรให้ความรู้เนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องการสอนภาษาไทย อาจจะเป็นด็อกเตอร์หรืออาจจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ได้ อันนี้ไม่สงสัยเนาะ 3. การอภิปรายนะคะ การอภิปรายเนี่ยก็เป็นการแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้นะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือเพื่อลงมตินะคะ หรือเพื่อสร้างทัศนคติร่วมกันเนาะ อย่างเช่น เรามาอภิปรายเพื่อให้ได้ข้อสรุปว่า นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่1เนี่ยหน้าตาดีจริงหรือเปล่า ลงมตินะคะ ครูสุริสาลงความเห็นว่าแน่นอนนักเรียนม.1 เนี่ยหน้าตาดีทุกคนนะคะผอ.สมชัยสินแท้ก็ลงความเห็นว่านักเรียนม.1 หน้าตาดีทุกคนเช่นกัน ดังนั้นในการอภิปรายครั้งนี้นะคะ ก็ลงมติว่านักเรียนชั้นม.1 หน้าตาดีทุกคน อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมจ๊ะ จริงแน่นอนนะคะ และข้อที่ 4 การพูดรายงาน มักจะเป็นการพูดในห้องเรียนเนาะ โดยจะมีเอกสารประกอบการพูดด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็มีผู้พูดกล่าวเฉพาะเนื้อเรื่องที่มันสำคัญจากการที่เราไปทำรายงานมาแล้วนั่นเอง แนวทางในการพูดเชิงวิชาการมีทั้งหมด 5 ข้อนักเรียน ถ้าสมมติว่าครูเปิดขึ้นมาเนี่ย ก็ให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ลองดูซิว่า แนวทางพวกนี้พวกเราเคยปฏิบัติหรือเปล่า ข้อที่ 1 คือ พูดข้อมูลที่ค้นคว้ามาตามลำดับเราเคยปฏิบัติไหมเอ่ย ข้อที่ 2 พูดภาษาสุภาพกระชับเข้าใจง่าย เอ๊ะเคยทำหรือเปล่านะ ข้อที่ 3 เสนอข้อมูลตรงประเด็นและก็มีเหตุผลประกอบ คงจะเคยทำสักครั้งหนึ่งละมั้ง 4. ไม่ใช้ภาษาต่างประเทศ ถ้ามีคำภาษาไทยใช้อยู่แล้ว และข้อสุดท้ายข้อ 5 ออกเสียงวรรณยุกต์คำควบกล้ำและก็เว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง ทั้งหมด 5 ข้อนี้นะคะ คือแนวทางการพูดเชิงวิชาการที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุด อาจจะเป็นเนื้อหาค่อนข้างกว้างเนาะ แต่ถ้านักเรียนสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้เนี่ย ก็จะเป็นนักพูดเชิงวิชาการที่ดี เยี่ยมไปเลยนะคะ หัวข้อต่อไปคือการพูดเชิงสร้างสรรค์ ถ้าหัวข้อเมื่อสักครู่นักเรียนมีข้อสงสัยอะไร เดี๋ยวนักเรียนก็ทิ้งคำถามเอาไว้ใน QR code หลังคลิปนี้เลยนะคะ การพูดเชิงสร้างสรรค์ ถ้าเราพูดถึงการพูดเชิงสร้างสรรค์นักเรียนจะคิดถึงอะไรนะ ติ๊กตอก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 แน่นอนนะคะ ถ้าพูดเชิงสร้างสรรค์ เราก็ต้องพูดเพื่อให้อะไรอะไรก็แล้วแต่มันดีขึ้น มันเจริญงอกงามขึ้น ไม่พูดให้แย่ลงแน่ๆ ดังนั้นในทักษะการพูดเชิงสร้างสรรค์จะมีอะไรบ้าง การพูดแสดงความคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์ ความคิดเห็นคืออะไรนะ ความคิดเห็นนะคะ เฉพาะตัวนะคะก็ตัวอย่างเช่น ฉันชอบหน้าหนาวมากกว่าหน้าร้อน เป็นความคิดเห็นเฉพาะฉันเท่านั้น คนอื่นอาจจะไม่ได้เห็นด้วยก็ได้ อาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่ คนอื่นอาจจะชอบหน้าร้อนมากกว่าหน้าหนาวก็ได้ อันนี้เรียกว่าความคิดเห็นเฉพาะตัวนะคะ ต่อมาความรู้สึก ความรู้สึกก็เกิดขึ้นเฉพาะตัวได้เช่นกันนะคะอย่างเช่นคนนี้เขาบอกว่าปลื้มสุดๆเลยที่ได้เห็นน้องๆมีความสุขนะคะต่อไปการคาดคะเน การคาดคะเนก็คือการเดานั่นแหละเอาง่ายๆ การเดาเราจะเดาอะไรดีเนาะเด็กคนนี้ฉลาดพูดนะคะน่าจะเรียนเก่งนะคำว่าน่าจะนี่คือเดาเอาว่าเด็กคนนี้พูดเก่ง ก็น่าจะเรียนเก่งด้วยแหละ อะไรแบบนี้นะคะ การเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาในรูปแบบของสำนวนสุภาษิตพังเพยนะคะอย่างเช่น คนไม่รู้ค่าของที่มีอยู่เหมือนวานรได้แก้วเขาบอกว่าคนที่ไม่รู้คุณค่าของของที่มีอยู่เนี่ยก็เหมือนกับลิงที่ได้เพชรพลอยไป มันไม่รู้ว่าเพชรพลอยเนี่ยมีค่ามากแค่ไหน มันก็เอาไปฝังดิน เอามาอมเล่น เอาไปปาเล่นนะคะมันไม่รู้คุณค่านะคะ และข้อสุดท้ายการแนะนำนะคะ การแนะนำเนี่ยก็มักจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีความหวังดีหรือมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆมาก่อน เช่น อาหารเช้าจะช่วยบำรุงร่างกายให้มีพลังสมองและพลังกายในการเรียน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือแนะนำว่าเราควรทานอาหารเช้านะ มาตัวอย่างการพูดแสดงความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกดีใจ ฉันปลื้มสุดๆที่ได้เห็นหลานๆทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต ดูใส่ acting เสียงให้ฟังด้วยเป็นไง ชื่นชม อุ้ยกระเป๋าสวยจังเลย เธอนี่รสนิยมดีไม่เปลี่ยนเลยนะ อันนี้ดูสตอนนิดๆเอาแต่โอเค รับได้อยู่ในระดับที่พึงพอใจนะคะ สี่ สีอะไรตกเลขหรือเปล่า 3สิคะ 3 เสียใจ ผมขอโทษจริงๆ ผมไม่สบายใจเลยที่ทำให้คุณไปไม่ทัน แต่ก็คงไม่มีใครมาเสียใจขนาดนี้นะฮะ ผู้ชายก็คงไม่มาเสียใจสะอึกสะอื้นขนาดนี้ถูกไหม และข้อสุดท้ายอันนี้4ของจริงนะคะ คือความรู้สึกกลัวเฮ้ยเธอพรุ่งนี้ฉันไม่อยากเดินทางคนเดียวเลย ไม่คุ้นเส้นทาง แล้วก็ข่าวว่าแถวนั้นเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยด้วยแน่เป็นไงแล้ว พอได้ไหมคะ พอได้แล้ว โอเค โอเค พอได้แล้ว โอเค อ่ะ การพูดให้กำลังใจเชิงสร้างสรรค์นะคะ ก็คือให้อดทนให้ต่อสู้ ถ้าเราจะบอกให้เพื่อนอดทนให้เพื่อนต่อสู้เราต้องพูดยังไง ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลัง ความหวังคือเข็มทิศ เห็นไหม อันนี้คือการให้กำลังใจนะคะ ต่อไปแนะนำให้ทำในสิ่งที่ถูกที่ควร คิดดีทำดีพูดดีชีวีเป็นสุข ให้แง่คิดคติเตือนใจนะคะ ตัวอย่างเช่น ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว อันนี้เนาะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะของการเปรียบเทียบเปรียบเปรยนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าให้กำลังใจเพื่อนๆของเรานั่นเองนะ การพูดติชมเชิงสร้างสรรค์นะคะ การพูดติชมถ้าจะให้สร้างสรรค์เนี่ยเราก็ต้องชมด้วยติด้วย ติในที่นี้ก็คือบอกข้อบกพร่องของเขานะคะ แล้วก็บอกสาเหตุที่ว่าทำไมมันถึงบกพร่อง แล้วก็แนะนำแนวทางในการแก้ไขข้อบกพร่องนั้นให้ดีขึ้น อันนี้คือการติอย่างสร้างสรรค์เนาะ เพื่อที่จะสร้างสรรค์ให้ผลงานมันดีขึ้นนะคะ จากใจจริงนะคะ ตัวอย่างคุณลุงคนนี้ บทความแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่เขียนมามีเนื้อหาน่าสนใจมาก ประเด็นทันสมัยทีเดียว แต่ตัวอย่างที่พักที่ให้มาเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว อันนี้เขาพูดชมขึ้นมาก่อนว่าดีมากเลยทีเดียว แต่นะ พอมีคำว่าแต่ปุ๊บมันก็จะขัดแย้งแล้วถูกไหม ก็เป็นคำติทีหลังนะคะ เขาบอกว่าข้อหนึ่งเนี่ยเราควรพูดชมก่อนที่จะพูดติเนาะ ต่อไป ผู้อ่านอาจเคยผ่านตาจากบทความอื่นมาก่อน อันนี้คือเหตุผลประกอบนะคะ ข้อบกพร่องของงานของเขาเนาะ ก็คือเป็นมันมีชื่อเสียงอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นคนเขาอาจจะเคยเห็นมาแล้วก็ได้ มันอาจจะไม่น่าสนใจ ไม่น่าตื่นเต้นแล้วแบบนี้นะคะ ต่อมา ถ้าเราเพิ่มที่พักหรือร้านค้าที่มีชื่อเสียงเก่าแก่และเป็นที่นิยมในปัจจุบันเนี่ยลงไปหนังสือของคุณเนี่ยนะคะก็จะเป็นหนังสือที่ดีและขายดีที่สุด อันนี้คือการแนะนำวิธีแก้ไขให้นะคะ อันนี้คือการพูดติชมอย่างสร้างสรรค์ พวกเราเนี่ยมักจะมีแค่อะไร มีแค่ติอย่างเดียว แล้วไม่บอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงตินะ แล้วก็ไม่แนะนำวิธีการให้เขาทำได้ดีขึ้นด้วยนะคะพวกเราจะเป็นช่างตินะคะ แต่ว่าไม่สร้างสรรค์นั่นเองเนาะอ่ะมารยาทในการพูดสักนิดหนึ่งนะคะ มารยาทในการพูดระหว่างบุคคลหน้านี้หน้าสุดท้ายนะคะ สื่อสารด้วยถ้อยคำสุภาพนะคะ ไม่ยกตนข่มท่าน หลีกเลี่ยงเรื่องส่วนตัว ไม่พูดเฉพาะเรื่องของตน และก็ไม่พูดแทรกขณะคนอื่นพูด ไม่ยกตนข่มท่านในที่นี้ก็คือ ถ้าสมมุติเรามีตำแหน่งสูงเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงอำนาจอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของตำแหน่งเราออกไปนะแบบบางทีอ่ะเพื่อนผู้ชายคนนั้นกำลังบอกว่าเฮ้ยเราได้เลื่อนขั้นนะอ่ะผู้หญิงคนนี้บอกว่าเฮ้ยยินดีด้วยนะที่ได้เลื่อนขั้น อีกนิดเดียวอ่ะก็จะตำแหน่งเท่าเราแล้ว อารมณ์ประมาณว่าต่อให้เธอเลื่อนขั้นตำแหน่งเธอก็ยังไม่เท่าฉันอยู่ดี แบบนี้เพื่อนจะรู้สึกดีไหมเพื่อนไม่รู้สึกดีแน่นอนนะคะ แบบนั้นเรียกว่ายกตนข่มท่าน แล้วเรื่องส่วนตัวเนี่ยก็ควรจะเป็นเรื่องส่วนตัว เราไม่ควรที่จะไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของชาวบ้านให้มันมากนักเนาะเพราะไม่งั้นจะถือว่าเป็นการเสียมารยาทนะคะสำหรับวันนี้ใครมีข้อสงสัยอะไร ฝากเอาไว้ QR code หลังคลิปวิดีโอนี้ได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าเอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ดูคลิปการสอนจบและตอนนี้ก็ถึงขั้นของเกมฝึกสมองของเราอีกตามเคยนะคะ เรามาออกกำลังกายสมองกันเถอะ การฝึกสมองด้วยการอ่านสี Stroop Test นะคะ เป็นหนึ่งในเกมที่ช่วยฟื้นฟูความทรงจำในคนที่สูงอายุแล้วเนาะ ซึ่งพวกเราไม่สูงอายุเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เพราะมันเหมาะกับทุกเพศทุกวัย และก็ป้องกันเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะจ๊ะ กติกาและวิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยนะคะ ข้อ 1 ตั้งสติให้ดีทำสมาธิให้มั่นคง อันนี้พวกเราไม่ค่อยจะมีนะสตินะคะ แล้วก็สมาธิก็ไม่ค่อยมีเนาะ เพราะฉะนั้นหนูจะต้องพยายามหน่อยในข้อนี้นะคะ 2. อ่านออกเสียงตามรอบดังนี้ รอบที่ 1 อ่านตัวหนังสือนะมันมีตัวหนังสืออะไรให้เราอ่านตัวหนังสือนั้นนะคะ รอบที่ 2 อ่านสีในตัวหนังสือ คือเราไม่ต้องไปดูแล้วว่ามันเขียนว่าอะไรเราพูดชื่อสีของตัวหนังสือนั้นออกมานะคะ รอบที่ 3 อ่านสีพื้นหลัง มันจะเขียนว่าอะไรตัวหนังสือสีอะไรไม่สนใจแล้วเราสนใจแค่สีพื้นหลังนะคะ รอบที่ 4 อ่านภาษาอังกฤษ รอบที่ 5 อ่านเป็นประโยคไทยและอังกฤษดูซิว่าเราจะไปได้รอดถึงรอบที่เท่าไหร่นะคะ รอบที่ 1 อ่านตัวหนังสือ เริ่มค่ะ ครูไปเรื่อยๆเลยนะ จบไปแล้วเมื่อกี้ใครอ่านผิดกี่คำ ใครอ่านผิดบ้างหรือเปล่า หรือว่าไม่อ่านเลย เอางี้ดีกว่านะคะ รอบที่ 2 อ่านสีตัวหนังสือ ทีนี้มันเขียนว่าอะไรไม่ใช่ไปอ่านตามมันนะ ต้องอ่าน ต้องพูดชื่อสีของตัวหนังสือนะคะ พร้อมนะคะ พร้อมนะคะครูจะไปแบบไวๆกว่าเมื่อกี้อีกนะ หนึ่ง สอง สาม จบไปแล้วในรอบที่ 2 นะคะตอนนี้สมองบางคนอาจจะผิดปกติไปแล้วก็ได้ ในรอบที่ 3 นะคะ เราก็จะให้อ่านสีพื้นหลัง โอเคไหมคะ นักเรียนพร้อมนะคะ สีพื้นหลังนะลูก สีพื้นหลังนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้เรามาลองอ่านภาษาอังกฤษกันดูบ้างนะคะ เป็นภาษาบ้านเกิดของเราหลายๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอ่านออกเสียงได้ชัดเจน ชัดถ้อยชัดคำแน่นอน โอเคนะ พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ เมื่อกี้นักเรียนคงลองอ่านตัวหนังสือไปแล้วนะคะ ทีนี้ไหนลองอ่านสีสิ สีของตัวหนังสือแทน ไล่ไปทีละบรรทัดเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเคนะคะ ตอนนี้ล่าสุดสมองกับสายตาตีกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะอ่ะ อ่านคำภาษาอังกฤษพวกนี้อ่านออกไหมลูก ลองอ่านซิ อ่านแค่ตัวคำนะคะ ไม่ได้ดูภาพนะลูก เพราะว่าคำกับภาพมันไม่ได้ไปในทางเดียวกัน อ่ะ พร้อมแล้วเริ่มเลยจ้า โอเคอ่ะ แค่พอหอมปากหอมคอนะคะ ตอนนี้ลองมาอ่านเป็นประโยคดูซิ ลองอ่านสิ อ่านออกไหมเนี่ย อ่านรู้เรื่องหรือเปล่า มันพูดว่าอะไร มันเขียนว่าอะไร ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มอ่านจ้า ภาษาอังกฤษน่าจะยากนะคะ เพราะฉะนั้นเราอ่านแค่ภาษาไทยก็พอเนาะ จบแล้วสำหรับเกมฝึกสมองในวันนี้นะคะ อาจจะปวดหัวกันไปบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะ เดี๋ยวครั้งหน้าครูจะหาอันที่มันปวดหัวน้อยกว่านี้มาให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า